สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมคลิปนี้ผมบอกเลยนะครับว่ามันเกิดจากความสงสัยของผมกับน้องๆนะครับผมผมเลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับผมอ่ะเนื้อความมันมีอยู่ว่าวันนั้นเนี่ยเรา กด Unrate ในเกม Valorant เนี่ยนะครับผมไปทั้งหมดสี่คนนะครับผมแล้วก็ไปสุ่มผู้เล่นหนึ่งคนนะครับเข้ามาในทีมซึ่ง เขาก็เลือกตัวอะไรปกตินะครับผมเขาเลือกเป็นสกายมานะครับผมอ่ะ ซึ่งในครึ่งแรกของเกมเนี่ยผมก็ มองว่ามันก็ปกติเราเล่นกันปกตินะครับผมด้วยความที่ผมกับน้องๆเนี่ยไม่ค่อยได้ไปดูมุมมองของอ่าตัวสกายมากเท่าไหร่นะครับผมหนึ่งเลยก็คือเขาอาจจะตายก่อน นะครับผมหรือไม่ก็เพราะผมไม่ไม่ได้ตายอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยได้ไปดูอะไรเท่าไหร่นะครับผมอ่าพอมาถึงช่วงครึ่งหลังนะครับในแมตช์แรกหรือแมตช์สองของครึ่งหลังผมจำไม่ได้นะ มันมีช็อตหนึ่งที่ทำให้ผมต้องแซวๆเขาไปว่าเขาเนี่ยใช้ aim lock หรือเปล่านะครับผม อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูอ่าเกมของช่วงแรกไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมมาอธิบายเพิ่มเติมสำหรับคลิปนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะโอเค ต้องเอ้ย โอมเล่นเจ็ตใช่ไหมระวังตัวไว้ดี
หลังนะ
อ๋อเดี๋ยว
เอ
ไม่ผมผมเอเอ
มิดมี อ้าว
มิดมีไก่กับไข่
สโลให้หน่อยแล้ว
ไม่ได้
ไม่มีไม่มี
ตัวให้ตัวให้
เจ็บเจ็บเจ็บโยรู้เจ็บโยรู้เจ็บ สวยโดน
บอดใครวะเหี้ยบอดกูสัตว์
One enemy remaining. Spike down A.
ยิงอะไรกันวะนะ มันอยู่นี่
ยิงสแปมอยู่ ยิงสแปมแบบให้ให้พวกดิวเดินไปไง
<laughs>
เฮ้ย กูจะรั่วไอ้เหี้ย
ใครเขาพาวออย่างนั้นวะนะ
ไอ้เหี้ยมึงจะให้กูทำไงอะ
อุ้ยมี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 
กูโดนสตัน
ตัวหลอกตัวหลอก
เฮ้ยโยรู้อยู่นี่โยรู้อยู่นี่
Spike down A.
เอช็อตเอช็อต
โอ้โหโดนยิงหลังอีกแปดสิบโยรุ
พี่ดิวพาเราหน่อยได้
One enemy remaining.
อ่าเอ็กตีเอ็กตี น่าจะวาร์ปแล้ว
Shadows traveling.
กูว่า เฮ้ยความหวังมา
สามสี่ดอก
ไซกันในไซ
One enemy remaining.
โลอ่ะ
ก่อนละ
ไอ้เหี้ยแม่ง
พี่ช้าไปนิดนึง
กำลังวิ่งแบบสุดใจเลยเมื่อกี้
เออร้อยห้าร้อยห้า
ครับผมโอเคครับโอเคครับ
น่าจะลงนะ ไม่ไม่
เข้าบีบีลิงตัวไม่รู้ว่าตัวปลอมหรือตัว
Thirty seconds left.
อ่าสองตัว ไม่เอาไม่โดน
เชี่ย
ไม่ไม่ลองยิงดูเผื่อมันโดนไง
โอ้เผื่อ โอ้ ร้อยห้าครับโลของอากาศ ถ้าโดนตัว
ไม่เห็นหรอโยรู้น่าจะ safe เอ้ากูโดนที่อะไรนะ
Enemy removed.
มึงก็ไม่ไปไหนเลยเนาะ
อยาก อ่าใช่
เราน้อยเข้าพร้อมกันได้
One enemy remaining.
ถ้าเราหน่อยไป
เออ
มาซ้าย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 
หลังซ้ายเออ
เล่นเกมอยู่
defuse เลยนะ defuse ยาวเลย
ปล่อยให้เกมตายเนี่ย
ฮะ market shotgun หนึ่งลูก
Last player standing.
อุ้ยไอ้เฮียนี่ทำไมมึงยิงหัวก่อนเนี่ย พอแมตช์ที่ สิบเอ็ด เนี่ยนะครับผมสกายก็เริ่มมีการป่วนคนในทีมนะครับผมโดยสิ่งแรกที่เขาทำก็คืออ่าไปยืนบล็อกตัวของโอเมนนะครับไว้ที่มุมนะครับทำให้โอเมนเนี่ยเดินไม่ได้นะครับผม แล้วก็มีการพูดคุยกันให้เดินออกสักพักเขาก็มีการเดินออกนะครับผม อ่ะประมาณนั้น
มันวอ เดี๋ยวละ
One enemy remaining. Spike down B.
ทำไมสกายเบียดได้ดีกว่างั้นอะ
Last round in the half.
ยืนบังกู
We cannot.
แล้วก็พอจบ ตานี้ได้เขาก็มีการพิมพ์ประมาณว่า don't cry baby ไม่ร้องไห้นะเด็กน้อยอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ นี่ครับแล้วก็ต่อมาเขาก็เริ่มทำสิ่งนี้นะฮะ นี่ฮะเขาเอาปืนที่ผมจะสลับ skin กับน้องผมเนี่ยไปแล้วก็ไม่สนใจเลยทิ้ง Guardian กระบอกหนึ่งไว้ให้ผมนะครับผม ซึ่งน้องผมก็พยายามพูดขอแล้วว่าเออเนี่ยคืนปืนได้ไหมเขาก็ไม่สนใจนะครับผมซึ่งมันเป็น unrated อยู่แล้วผมก็เลยบอกว่าอ่ะไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเล่น Guardian เองก็ได้นะครับผมประมาณนั้นนะครับ
พี่เจมพี่เจมวอลเอเมนเนี่ยวอลเลยวอลเลยวอลตักที่ปกติวิวอล
เอมาเอมา
หยางไม่มา
กูก็ก็ก็โดนก็หันโก้พังพังอ่ะทำไมอ่ะ
มาว่ะมาว่ะ
มันพังไอ้สัตว์ดูเลยยัดแม่
เอมาเอมาเอมา
แบบนี้ครับ
อันนี้เป็นรอบแรกของการสลับฝั่งนะครับผมเพราะผมก็เลือกที่จะเข้า A กันนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าสกายเขาเก็บ spike แล้วก็วิ่งไป B นะครับผมซึ่งพวกผมยังไม่ทันสังเกตนะก็เข้าไปทำ A กันแบบ อยู่ตั้งนานนะครับผมก็จนแบบเหลือไม่กี่คนแล้วถึงได้สังเกตว่าสกายเขาไป B นะครับผม
พอมาหน่อย
กูโดนสแกน โอ้ย ยิงจาก heaven
เออเออเออ เออสกายเข้า B เลย
Ground.
Last player standing.
โอเค ผมอยากให้ดูอ่าช็อตต่อจากนี้นะครับผมสกายเนี่ยเขาเข้ามา plant ที่ B ได้สำเร็จแล้วก็พยายามเหมือนจะวิ่งไปตัดสักตัวที่วิ่งมาจาก A นะครับ แต่เขาก็ยังตัดไม่ได้เขาก็เลยถอยกลับมาเล่นที่อ่า B main นะครับผมอ่าหลังจากนั้นก็มีตัวเดินเข้ามานะครับผมอ่าตัวแรกเขาก็ยิงได้นะครับผมตัวต่อไปเป็นโซวานะครับยิงไม่ได้นะครับผมอ่ะตรงนี้ผมมีการทักท้วงไปว่า aim lock เพราะว่ายังไงเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมเออมันมันมันพาเราชนะได้เว้ย เนี่ย aim lock เมื่อกี้เห็นปะเนี่ย
ไหนวะ
เห็นปะเห็นปะเป้ากูแบบกระตุกกึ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 ก
เหมือนยังไงยังไง
ทีแรกเนี่ยผมก็แค่เป็นการพูดแซวเล่นๆนะครับผมในจังหวะแบบนี้นะครับผมแต่ว่ามันก็น่าคิดจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูสังเกตอีกทีนึงนะครับผมสังเกตได้ว่าเป้าของเขาเนี่ยเหมือนแทบจะไม่ได้เลื่อนเมาส์เลยเหมือนรอให้ฟังก์ชันของ aim lock เนี่ยดูดเข้าหาหัวมากกว่า แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเล็งเป้าเนี่ยเหนือหัวขึ้นไปสูงอยู่นิดนึงนะครับผมซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่หรือเปล่าหรือเขา lag ทีแรกผมก็คิดว่าเขา lag นะแต่อยากให้ดูช็อตต่อจากนี้ครับผมเป็นแมตช์ต่อไปนะครับผม เด้งแล้วเด้งแล้ว
ปืนควยอะไรครับเนี่ย
หลังมาตัวเจ๋ง
เออเจ๋งไอ้เจ๋งเล่น
Last player standing.
มัน aim lock ไอ้เหี้ยมันกด aim lock น่าเห็นไหม aim lock ดู aim ยังไม่ตรงตัวเลยไอ้เหี้ย
มึงเงยหน้าข้างบนอ่ะดูดิเงยใครอ่ะ
อะไร
One enemy remaining.
น่ะ aim ไม่ตรงหัวไอ้เหี้ย
เดี๋ยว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 
กูไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ฮะพอถึงแมตช์นี้นี่ก็ทำให้สงสัยขึ้นมากเลยนะครับผมว่าสิ่งที่ผมแซวเล่นไปในรอบก่อนเนี่ยมันใช่หรือเปล่านะครับผมก็คือจากที่สังเกตก็คือเป้าเขาเนี่ยวางเลยหัวเลยนะครับผมแล้วก็แทบจะไม่ได้เข้าหาตัวเท่าไหร่แต่ว่ากระสุนมันไปโดนนะครับดูฮะเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนกับว่าเขาวางเป้าเนี่ยเลยหัวของศัตรูแทบจะเกือบทุกตัวนะครับผมแล้วก็เป้าเนี่ยยังไม่โดนเลยแต่กระสุนกลับไปโดนแล้วนะครับผมก็เลยทำให้ผมค่อนข้างที่จะสงสัยว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าคนนี้นะครับผมและทั้งเกมเนี่ยเขาไม่ได้ยิงดุขนาดนี้นะครับผมแล้วอยู่เฉยๆก็มายิงดุเฉยเลยนะครับผมประมาณนั้นนะฮะพอผ่านตานั้นมานะครับผมเขาก็เริ่มที่จะมีการ troll เกมมากขึ้นนะครับผมมีการพิมพ์บอกตำแหน่งที่พวกผมไปกับฝั่งของศัตรูนะครับผมหรือการที่จะมายืนบล็อกผู้เล่นคนอื่นนะครับผมไม่ให้เดินแต่เขาก็ยังมีการเล่นปกติร่วมด้วยอยู่นะครับแต่หลักๆก็เหมือนเริ่ม troll มากขึ้นนะครับผม
ออฟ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 มิดออฟ
ผู้ที่อะไร
ออฟมิดออฟมิด
ออฟเฉยเลย
มีช็อตช็อตมานะ
สแกนไปไม่เจ๋งสแกนไปสแกนช็อตก็ได้
เฮ้ยพี่
One enemy remaining.
โซว่าล่าสุดเห็น
ช็อตช็อตช็อตซ้ายมือพี่เจม
Last player standing.
เอา
ว่าแล้วมันต้องเช็คกู
เอาเออ
เอ้าผมแบบ
อะไรวะน่ะ
เนี่ยมึงชอบเล่น skill อ่ะจังหวะอย่างเงี้ย สุดท้ายก็เล่นกันมาจนจบอ่าเกมนี้ไปนะครับผมก็ สำหรับของตัวสกายเองเนี่ยพวกผมก็แค่สงสัยนะเพราะว่าบางจังหวะนี่มันก็ ดูแบบ เกินไปบางจังหวะเขาก็ไม่ยิงเลยบางจังหวะเขาก็ เหมือนแบบ aim lock จริงๆนะครับมีหลายจังหวะมากแต่ผม ไม่อยากตัดมานะครับมันเยอะเกินนะครับคือเหมือนเขาพยายามที่จะไม่เลื่อนเมาส์แล้วรออ่าให้ aim lock มันทำงานและให้เมาส์เนี่ยไปหาหัวเองนะครับแล้วเขาค่อนข้างที่จะเล็งเป้าคือสูงมากนะครับผม อ่ะประมาณนั้นก็เลยทำให้ผมสงสัยกันแค่นั้นนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ขอตัวแล้วก่อนบ๊ายบายฮะ